สวัสดีครับแฟนคลับ FC ช่องไทยสารคามพาเพลินก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ให้กำลังใจแอดมินด้วยนะครับ พ่อเอ๊ะนะครับก็ได้พาต้าวหยองไปขึ้นเป็นแขกรับเชิญหมอรำขวัญใจแฟนๆของพระเอกแมนจักรพันธ์ EP ที่ 3 และก็ได้มาพูดคุยกับ ลูกชายอีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือ บอยศิริชัยหมอรำใจเกินร้อยที่เป็นห่วงพ่อเอ๊ะเสมอนะครับก็เป็นหนึ่งลูกชายที่ คอยสอบถามอาการพ่อเอ๊ะอยู่เป็นประจำ
เป็นตาหดหวยเนาะพ่อ
แม่น แต่ยังนอน
คนเคยเฮ็ดเวียกเด้บาด
แม่นแม่ขับรถแม่ขับเที่ยงว่ากุญแจแบบไม่พ่อครับ สิไปไสกับว่าได้ไปธุระกับว่าได้
ลูกชายทั้งสองคนก็ช่วยกันนะครับ ช่วยกัน พันมือนะครับให้กับพ่อเอ๊ะก่อนที่จะขึ้นเวที หมอรำขวัญใจแฟนๆ
เขาก็บ่ได้ว่าห้ามแต่ว่า พอแนวเขาบังคับก็คือให้บริหารนิ้ว บริหารนิ้ว
พ่อต้องสอนบางเทื่อมัดไปจังซี่ตลอด
แม่นบ่ต้องปล่อยให้มันแบบ แล้วก็แม่ ยังครับเพราะว่า กระดูกมันน่ะ ทั้งเอ็นทั้งกระดูกอะนะมันก็เลยอย่าง เวลาเขาตีเนี่ยมันจะปวดเนี่ยแต่บ่ตีก็ว่าไปหยัง ตีต้นไม้ก็สิคนลบ
แสดงกายกรรมเนี่ย
มือขึ้นก็ยังขึ้นเด้
เฮ็ดจังสิปวดบ่พ่อ
บ่ปวดแต่ว่าคันดัดนิ้วมันจะเป็นเอ็นมันจอง มันจองแล้วคันกำถ้าจองคือกัน แต่ว่าเพราะว่า คันดัดตรงกันบ้างจ้ะ ดัดตรงบ้างจ้ะ เพื่อ เพราะว่า แย่โดนเพราะยานมันเสียว่า มันจะอะไร มันจะปวด เส้นมันล่างกันไหม มันกระทบเอ็น
ธรรมดานะย่ามปกติเฮาพ่อมันย่ามเฮานอนเต็ม
พยายามนอนพอตอนนอนทาน เพราะว่าแต่ว่าไว้นี่ก็ได้ข้าวเดียวแต่ว่ากันเอาไว้ทานนี่นอนหลับได้ เพราะว่า เพื่อ เพราะว่าอันนี้เพราะ ว่าให้มันตามเลือดมันไหลลงมามันปวด ก็เลยเอาไปที่ตลอด มันหัวเตียง
บัดนี้ บัดนี้
ก็ขอให้พ่อเอ๊ะนะครับหายเร็วๆจะได้มาฟ้อนจะได้มาลำสวยๆให้แฟนคลับ FC ได้ชมได้ดูกัน ยังรอพ่อเอ๊ะลำสวยๆอยู่นะครับ
ขึ้นมา เพราะว่ามันมีประกันที่ว่าอุบัติเหตุของกรุงเทพมันคือ100,000ของ
รับบทเป็นพงเพชร
เอสุขภาพอีก ค่าอาหารค่า
พวงศรีมอบหน้าที่ให้กับศิลปินผู้มา
ห้องเสียเวลาค่าห้องอีก
ถ้าเสียเวลาเขาก็เบิกได้
เปิดลีลาเพชรนภาทองพันสวมบทบาททำการแสดงกับนิทานซึ้งรักริษยาคนรู้
แล้วของอัน ธนาชาติอีกมันก็เลย ธนาชาติซื้อไว้แต่พร้อมซื้อรถ
เออ
พี่น้อง
พ่อต้องเช็คดีๆเลยบางทีประกันมันพ่วงมาน้ำมูนี่อยู่แล้ว
แม่นั่นล่ะแล้วก็ ATM อีก ATM ของแบงก์นั้นแบงก์นี้อย่างเงี้ย กรุงเทพทหารกรุงเทพ ไทยพาณิชย์ มันก็เลยได้ตรงนี้มาเพิ่มมาอีก แล้วจะถามจริงแล้วมันก็บ่เบิดดอกมันก็บ่เบิดจากประกันเฮา
นั่งกับพ่อโซเลกันหลังเลิกงานครับ
ใส่
ต้าวหยอง
อันที่ใส่นี่เป็นยังจะได้บังคิว
แม่นจักรพันธ์หัวหน้าเพิ่นดีใจหลายครับ
ที่ไหน
เพิ่นดีใจหลาย
ก่อนอื่นเขาโอ้ยทักทาย FC ของใจเกินร้อยเด้อทั้งพ่อเอ๊ทั้งยอง
เดี๋ ยวนี้เว้านำบ่ทันนี่พ่อ
ก็มีช่องโหว่ด้วยล่ะ
อยู่หน้าเวทีนี่จนน้องบ่มีหม่องเว้าแหมจากคนที่บ่เคยเว้าแหมพี่น้อง คนที่บ่เคยเว้าแหมยามไปรายการตะกี้
คนอยู่แต่หลังคนตะกี้
ครับ
เนี่ยโอ้ย
ตะกี้พอให้ไปรายการให้ไปอันนั้นอันนี้นำกันแม่นบ่ก็สิอยู่ตั้งแต่อ้ายเด้อ้ายเจ้าเว้าเด้อเดี๋ยวนี้มาโดยเฉพาะมื้อนี้นี่คือเว้าโดยที่บ่เฮาบ่มีโอกาสเว้าเลย
โอ้ย โทษ ให้ถอดอันนี้ออกซะก่อนเพราะว่า
บ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นอย่างที่เพราะว่าพ่อจับตรวจโควิดเมื่อวานแล้ว
ครับ
ก็เจ็บ เอาพี่น้องจะได้เข้าใจเนาะเข้าใจตรงนี้ เว้าบ่มีช่องโหว่อีหลี
เอาอีหลี
มันคิดว่าเอาขันคนบ่เว้าเขาก็ต้องเว้าสวนขึ้นเนาะ
อืม
เอากับไอดอลก็บ่มีไผดอกกับพ่อกับอ้ายนี่ล่ะตะกี้ข่อยว่าถ้าเจ้าไอ้บอยศิริชัยเราเป็นบ้าได้สูงเบิ่งแน่ยางออกก้อนก็เอากล้องออกหน้าแม็กนาดาลินคือกันเอากล้องออกหน้าเอาเฮ็ดไปสมมุตินี่เป็นเจ้าของ แต่ว่าเพจของแม่นั้นบ่ได้ดาวถ้าเฮ็ดจังได
เออ ของหยองได้แล้วแม่นบ่
น้องยองได้ดาว
ได้แล้ว
ได้ตั้งแต่
ไปครับ
ได้ดาวได้โฆษณาแล้ว
มือพี่เอกเฮ็ดให้เลยครับ
อืมได้ดาวได้โฆษณา
ว่าได้เร็วแม่ของพ่อจนป่านนี้ยังดาวยังทำบ้านได้อยู่
ผมไม่เคยไลฟ์ไม่เคยอะไรแค่สร้างไว้เฉยๆครับ
แต่ทำไมมันได้มันอาจจะยอดคนดูเยอะใช่ไหม
สิแมนยอดคน
อาจจะ
เพราะว่าผมเคยไลฟ์เทื่อเดียว
เบิ่งอะล่ะ
ตั้งแต่โดนๆแล้วครับ แล้วก็แค่โพสต์ลงไปเฉย
เออ
ก็ได้เองบัดพูดแม่นนะ
เออ มันนี่เป็น
บ่ยากก็ให้น้องรถแม่นเอาเข้าเครื่องนาก็ได้เพราะว่าผู้ให้
มันนี่เป็นชั่วโมงเนาะเป็นชั่วโมง
แม่นครับมันอาจสิเก็บเวลาอาจสิเก็บชั่วโมงมันก็ได้
อ่า
เมื่อนั้นพ่ออยากได้แห้งครับพ่อ
หลังจากที่ไลฟ์เสร็จนะครับ
กล้องไว้
เออได้บ่
ก็
ก็แล้ว
4คนพ่อลูก
เอาแม่นกะเฮ็ด
แมนจักรพันธ์บอยศิริชัย
ไล่4 ชั่วโมงพะนะ
เพราะว่าคนพ่อนี่พ่
พ่อเอ๊ะ
อชั่วโมงได้คนบ่พ่อบัด
และก็ต้าวหยองก็ได้มานั่งนะครับได้มาพูดคุยกัน
เอา แต่ว่าพออะไรคนเบิ่งหลายเด้เทละ1,800
ผ่าน
หมายถึงว่ายอดจำนวนเวลาที่เราไลฟ์เรา
หมอรำใจเกินร้อยผ่าน บอยนะครับ
คนที่ดูเขา
ก็ขอบคุณมากๆด้วยแล้วกัน
การเขาจังไหน
ก็ถือว่าเป็นการพูดคุย
งง มันของพูดว่าของก็เปิดได้แล้วพ่อเขาเลยงง
ทักทายนะครับถามไถ่ซึ่งกันและกันก็ยังมีการแกล้งพระเอกแมนที่แต่ก่อน
พี่บอย
พูดไม่เก่งนะครับแต่ทุกวัน
ใจเกินร้อย
บ่
นี้
สุดยอด
ได้ดาวแล้ว
พูดเก่งมาก
พลังของพี่บอยโอ้ ยหัวหน้าเอต้องหยอง
600บ่ทันได้นอนอยู่เอา
ป๊า
จักทุ่มแล้วนี่ 5 ทุ่ม
ดคือดีใจแท้เนี่ยครับ อันขออนุญาตเด้อหันมาเข้าหนึ่งให้ขอบคุณเนี่ยดีใจแห้งบ่มีหยังในมื้อนี้ บ่มื้อนี้บ่ได้ควักทุน บ่ได้ควักทุนใจลูกน้อง
หนูลองแชร์ดิ
กะย้อนของพี่บอย
หยองแชร์ให้พี่หน่อย
แชร์ของบอยบ่
ครับ
เพจบ่
คณะหมอลำใจเกินร้อย
ติดตามอยู่ครับ
ขออนุญาตเอิ้นพี่เนาะมันสิเป็นกันเองขอบคุณทั้งพี่บอยทั้งพ่อเอมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ควักทุนใจลูกน้องแล้วมื้อนี้
อ่า
จังใดก็ขอบคุณบ้านบอยแอดมินบ้านบอยทำงานนี่สุดยอดเลย บ่เป็น3รถบัส4รถบัสพุ่นหลวงมาพี่ข่อยแล้วก็
เออ แต่ว่ามาแม่บึมบัมอีหลีตอนต้าวหยองมานี่ล่ะพี่น้อง
มา
แล้วก็บอกพี่น้องบ้านเฮาเนี่ยบอกว่าบุญบ้านบอยวันที่1ที่2อย่าลืมไปเอาบุญน้ำกัน
โอ้ตอนนี้มี2บุญ มี2บุญ1 2บ้านพี่บอยใจเกินร้อยนะพี่น้องเด้อ
ฮะ
ทางบ้านหัวหน้าเอบ้านพ่อเอของเฮาระเบียบวาทะศิลป์วันที่5นะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วจองเข้าไปได้เนาะพ่อเนาะ
ครับคอยติดตามทางหน้าเพจคือเก่าเหรอพี่น้อง
ไปซื้อบัตร
แชร์ยังลูก
ปูสาดไว้ทาบ่แม่นว่าฮอดยามเขาบ่ได้คือจังมื้อนี้น่ะจังเสียเข้าใจเลยที่ว่าหัวหน้าบอยเอาคือเราดูคนก็ฮู้แล้วเนาะว่าอันเฮาน่ะแต่ว่าฮอดมื้ออีหลีเขาบ่เป็น
เออ เออหลายคนแม่แม่เฮาล่ะ แม่แม่เฮามันเฮ็ดบ่ทันของแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเฮ็ดเป็นแล้วล่ะ
เฮ็ดบ่ทัน
เรื่องก็คือพัฒนาคือหมอลำเฮานี่ล่ะ
อ่ะบ่ได้โทษแต่แม่ดอกข้างเจียเนี่ยสูเอาโทรศัพท์ยื่นให้ เขาให้หัวหน้าแน่เขาบ่เป็นเขาเบิ่งคุ้มเจ้าของบ่เป็น
ดีใจนะแม่แม่เลยมีแต่
มันสิซั บซ้อนมันสิซับซ้อนอยู่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ดีใจนะพี่แม่นครับฝาก EP ต่อไปของแม่นจักรพันธ์นำ ก่อนอื่นกะ
ถ้าพ่อลงบ่อยๆก็ได้
ไปของหัวหน้าบอยก่อนวันที่ 1ที่ 2 วันที่ 5 ของพ่อเอ
พ่อจะเอาอะไรมาลงอ่ะพ่อจะเอาอะไรจะไปพ่อไปเต้นไปลุกดิ๊กอย่างนั้น
ฝากหมอลำขวัญใจเป็นแฟนหมอลำใจเกินร้อย
ไม่พ่อเอาแบบเอาสไตล์พ่อแบบพูดอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ลง
ระเบียบวาทศิลป์ในเด้อพี่น้องเด้อ
คือหยัง TikTok
แม่นจักรพันธ์กสิไประเบียบคือเก่า
ช่องพ่อใครที่เป็นช่องผมแล้ว
รักใจเกินร้อยรักระเบียบวาทศิลป์
สอนให้พ่อเรียน
อย่าลืมรักขวัญใจเป็นแฟนด้วยนะครับ
เออ
ยังอยู่กับระเบียบคือเก่าแม่นยังอยู่กับระเบียบคือเก่าครับไปคือเก่า
เอาแช่ใส่กับพี่น้องแช่ปลุกพี่น้องที่บ้านหลับ
ลองเบิ่งกันนะ
แช่
800แล้ว
เอาแช่ใส่กับพี่น้องแช่เบิ้งแช่เบิ้ง
พี่บอยได้แต่ละเทื่อคน
แช่คนละแช่ครับแช่ปลุกพี่น้องเฮาบ้านให้เดือกดอกบ้านเดือกดอก
โอ้ประมาณพันพัน ยามไหลพี่ร้องเพลงก็สิประมาณ
บ่ทันเดือกครับพี่น้องบ่ทันเดือก
2,000
ผมก็4 ทุ่มกว่าเอาแช่คนละแช่
พี่น้องหมอลำเฮาเนี่ยบ่ได้ว่านอนง่ายดิพ่อพูดดิตี 1ตี 2นอนพร้อมกันหมอลำคือกันเด้นอนบ่หลับเด้3 ทุ่ม4 ทุ่มนี่
เอาแช่คนละแช่คนละแช่เอาคือว่าเห็น
พูดแล้วไปนอนตี 2 ลูกเบนสุดยอดขอบคุณครับ
เอาแช่ครับแช่เห็นพันกันนะครับ4 ทุ่มหนึ่ง
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้พอ800แล้วเดี๋ยวนี้ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเด้อนะครับผมพระได้ฮอดดาวคิดจังไหนคุณสิได้ดาวคือเจ้า
นี่มันก็มีโฆษณาขึ้น
อืม เมื่อนั้นพ่ออันไล่ผ่านเพจวง
เจ้าของพ่อน่ะสิมีโฆษณา
เป็นจังไดพี่น้องมื้อนี้หมอลำขวัญใจแฟนๆให้จักคะแนนครับอย่าลืมกดติดตาม
พ่อไล่ผ่านเพจวงเห็นนั่นโฆษณาขึ้นหัน พ่อว่าดีใจว่าของเจ้าของ
ไปเด้อพี่น้องเด้อหมอลำขวัญใจแฟนๆ
เนาะ พ่อไล่ผ่านเพจ
ฝากโชว์ใหญ่ๆสัมพังหัวหน้าโสกันแม่นจักรพันธ์ศิลักฝากคลิปโอ้ฝากพี่น้อง
วงนะว่าซั่น
ยองยอง
ฝากขวัญใจแฟนๆเด้อพี่น้องเด้อ
ยอง ยองมาขอดาวเนี่ยไอได้ดาว1,300 แล้วโอ้ยพี่น้องเห็นหยองแม่นบ่นี่
ปา เอาเห็นหยองเอาน้องหยองโอ้ยเนาะ
ไว้มาอีกเนี่ย
โอ้ยมาอีกเนี่ยโอ้
มันตก
บอกเพิ่นว่าขอดาวให้พี่บอยเนี่ยเพราะว่าผมสิไปเรียนรำนำพี่บอย เพราะว่าใกล้ๆ
เดี๋ยวนี้หยองเป็นเรียนร้องเพลงแล้วแม่นบ่
แม่นครับมื้อแรกครับ
จัดการแล้วพี่น้องต้องตั้งใจร้องเพลงนะครับคันบ่ฟ้าวร้องเดี๋ยวนี้บ่ตอบแม่นสิไปสำนักดีปานใดแต่อ้ายอยู่นำพ่อนี่พ่อก็บ่เคยมาว่าเอ้า
เดี๋ยว
มาร้องนั่งร้อง ร้องจังซี่เฮ็ดจังซี่พ่อก็บ่เคยว่าเด้แต่ว่าเขาก็ตั้งใจเบิ่งพ่อให้เป็นตัวอย่างซื่อ
ถามก่อน ไป เรียนร้องนี่คู่เดียวกันก็พอบ่
บ่พ่อบ่มีผู้พ่อตายแล้วบ่เห็นเบียบ
เพิ่นให้มาแบบ ฝึกหายใจทางท้อง
คู่ของพ่อเอกกินแต่ผงชูรส ลืมใส่น้ำปลา
ประสบการณ์คือต้าวหยองต้องเบิ่งว่าสมมุติมื้อนี้เฮาร้องไปแบบนี้ แล้วมื้อรุ่นมาเฮ็ดจังไดมันจังสิดีกว่านี้เฮาต้องคิด หายใจแบบใด
ตอนนี้ก็ยอมรับน้องนี่พ่อ
ความน่ารักเด้ความน่ารักของ
แล้วก็จำเพลงได้หลายเดี
พัฒนาขึ้นอยู่จากคนร้องบ่เป็นเลยเนาะ
ดิบๆเลยเนาะ
ร้องบ่เป็นเลยแหม
น้องบ่เป็นเลย
แต่ว่าก็ยังดีว่าคนให้กำลังกายแต่ว่าก็ยังบ่ได้กล้าเฮ็ดกลุ่มเปิดดอกกันกลุ่มเปิดอะคนสิด่าหลายเอาแต่กลุ่มปิดเนี่ยก่อนเอาผู้
แต่ว่ากลุ่มปิดนี่ใจรักอีหลีเนาะพ่อเนาะเพิ่นมาซื้อแม่นเพิ่นซอย
เพิ่นซอยเฮา เอาพันอีหลีเด้นี่
เอาพันแล้วแหม
พันแล้ว
ท่านใส่ตัวนี้
จ้า
โอ้
984
982 984ด้วยนี่นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เอาบอกพี่น้องกดแชร์ด้วย
กดแชร์ออกไปพี่น้องแชร์ออกไป
กดแชร์
เมลตีสวัสดีครับทั้งสางไว้
เอาได้ปลาอะไรพ่อเอาปลามา
ได้ปลาอะไรบ่น้อ
ไม่พ่อมาส่งพ่อเนี่ย
พ่อเอบอกว่าเอาปลามาส่งพ่อเนี่ย ขอบคุณเมลตีน้ำเด้อผู้นี้ทุกๆกรรมทุกฝ่าย โดยเฉพาะมาไล่บ้านพี่บอยบ้านพ่อเอบ้านต้าวหยองมื้อนี้ทักเขามาหลายเด้แต่ว่าบ่มีเงินแลกเนี่ย
นี่ยังไงลูก
พันแล้ว
ม่วนหลายจ้า
มันหลายจ้าขอบคุณหลายๆเด้อหมอลำคนใจเป็นแฟน
โอ้ได้พันดี
วันที่หนึ่งพี่น้องซื้อบัตรในเพจนี่ก็ได้นะครับผม พี่น้องซื้อบัตรในเพจคณะใจเกินร้อยก็ได้ครับส่งขอความนี่ครับ อยากได้บัตรชมออนไลน์ครับ
โอ
บ๊าย้บายแม่นาคพระโขนงบ๊ายบาย
ย
ยินดีครับ
จ้าบ๊ายบาย น้องเต้วสุดยอดเลยนางเอก
วันที่หนึ่งพี่น้องง่ายไปบ้านบอยแล้วครับวันที่หา
ใหญ่มาบ้านพ่อ
มาบ้านพ่อเดี๋ยวบอยอากาศสิลอยมาเสื้อไผ่วันพรเป็นวันเกิด
ก็เลี้ยงพระตักบาตรวันเที่ยง
บอยมา
ครูบาไก่
เอาบุญมันบ่ผู้บาไกนิมนต์เพิ่นมา
เนี่ย ที่แรกว่าที่ว่าจะเลี้ยงเช้าเพิ่นเลยว่ามันเช้าโพดโยมพ่อเดี๋ยวอั่นเพิ่นก็ห่วงวัดใหม่เพิ่นนำอะนะ
กระสันบ่อยสิมา ครับ
เพิ่นเลยว่าเอาจักเอาเพลก็ได้ดอกเราเลยว่าจั่งซี้ก็เลย
บ่แม่นดอกโทษพระแต่ว่าเราตื่นสายเอง
เอาพอบ่ได้ยากเลยพอบ่ได้หยังเพิ่นพ่อเป็นเจ้านายเด้อ
นั่งใส่นี่ล่ะนั่งสี่ตีนสี่มือ
ตั้งแต่ออกโรงพยาบาลมาเนี่ยครับ
แม่น
ตั้งออกโรงพยาบาลนั้นเป็น
ตื่น ตี 3 ชั่วโมง
ออกโรงพยาบาลมาเป็นผู้ใหม่พี่น้อง
พ่อย่างบ่ย่างมือ
ไปไล่สดล่าสุดเมีย
แม่น
เอาลูกนั้นลูกลูกทุกคนของพ่อ พ่อฝากความหวังไว้กับลูกๆพะนะเอาพ่อตะเกาขึ้นยังทรโขง กิ้วอยู่ใส่กันมาสั่นลูกละหดอยู่ซุมือนี่น่ะยางเสยลูกๆโชว์ผลงานเลยเด้อพะนะ
บ่มีหน้าที่อันนี้หน้าที่หยังเบิ่งลูกซื่อๆเด้อ
ยังอยู่
บ่ไปฟังว่าเขาคุยกัน
อ่า
หมอลำใจเกินร้อยเมื่อใดก็หัวหน้า
เดี๋ยว วันที่1ที่2ครับวันที่5บอยสิมากระสันบอยสิมาเพศน้ำอยู่
ครับอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อวันที่1ที่2บุญบ้านหมอลำใจเกินร้อยครับก็ให้ซอยๆกันพี่น้องซอยๆกัน
เออเอาหนามาละ
ครับซอยๆกันจัด 20,000 บ่ลูก
2 มื้อครับ 149 บาท
ครับ 249 บาทครับเฮากินเฮาเที่ยวเฮาใช้เ
นี่
พันตัก
ฮา เล่นแบบ จั่งใดล่ะ เล่นเลขเล่นหวยบ่ถูก เฮาก็เบิดหลายกว่านั้นอันนี้เฮาให้กำลังใจกับศิลปินมาแบ่งกันแล้ว100กว่าบาทที่พี่น้องให้มาแบ่งกันแล้วบ่ถึงผู้ละ50ตังค์ซ้ำ
ครับ
นี่ล่ะอันนี้อันนึงคือกันคือจังแม่นไล่สองมือรอบที่แล้วเนาะ140 บาท
อืม
แม่นคือเฮาไล่สองมือแต่
เอาจ่าย
แม่น
ว่าต
2 มื้อ
ก70มือละ70 บาท
เออ
พี่น้องว่าเอาคือแพงแท้คือบ่เอามือละ100พะนะก็เลยโอเคกันพี่น้องมักอะจัดให้มือละ99กันมามือเดียว
เออมือเดียว
ก็เข้าใจพี่น้องเนาะสถาน
ก็ซ้ำว่ามันใส่เฮาขายบัตรแพงกว่าเก่าเด้จากมือละ70เป็นมือละ99แต่ว่า
แม่น แต่ว่าหั้นได้โอนเทื่อเดียว
ครับโอนเทีเดียวพี่น้องก็ได้โอนแค่90
<chuckles> มันคือเลยน้อย
แต่สถานการณ์ตอนนี้ก็เข้าใจน้องพ่อเนาะเพราะว่ามันหาเงินยากคืออย่างบาทหนึ่งก็สำคัญแล้วนี่
แม่นหาเงินยาก หาเงินยาก
โอ้ยเพิ่นซื้อซอยเฮานี่ถือว่าสุดๆแล้ว
ครับ
สุดยอดเลย
ครับ
บางคนโดยเฉพาะแฟนคลับบ่อยมาอาจสิบ่ได้ท่านได้กลุ่มใหญ่เนาะแต่ว่าทุกคนก็คือซอยเต็มที่บางคนน่ะบ่อยรู้เลยที่ว่าซอยจนเกิน
แม่นแม่น ตามกำลังเจ้าของเกินกำลังก็มี
บ่อยเกินจนเกินกำลังก็มีแหมพ่อ
เออ
ครับแม่
จังของพ่อนี่พ่อจะว่า
เอาปอนไปจะน้อยลูก
ไปนอนไสลูก
มาหัวหน้าพยาบาลฟินแลนด์
นอนบ้านจ้า
เอากลับชัยภูมิเลยโอ๊ยกลับอั่น
อ๋อได้
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดเลยติ
แม่ได้คนเขาจะมานะบอ
บ่ต้องล้างหน้าเด้อ ไปแบบนั้น <chuckles> พอได้ลง YouTube เขาก็สิว่าอั่น
เปิดกระจกออกตำรวจสิบ่ไหลบ่
ขี่ขับรถอีกว่าอีกว่าติ
เจซีสิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ามาทักทายพี่น้องกูเนี่ย เจซี
ซี
มาทักทายพี่น้องเนี่ยแล้วนางเอกคนใจแฟนๆ
ฝากพากันเมียมานั่งอ่างกันอยู่นี่
<laughs>
จุดเบียกคนนั้นแต่ไม่อยากรับจากนอนตี
เอาขอบคุณพี่น้องแม่เพิ่นให้เบิ่งอันเบิ่งเฮาหลายมื้อนี้
หลายอย่าง ได้กำไรแบบไปจังมาหลาย
บ่ปานใดดอก
ค่าตัวใดไปซี
ว่าแต่ฮู้จักว่า
ค่าตัววันใจสองงวดแล้วกูจะบอกนะ
ว่าแต่ฮู้จักว่าคนเบิ่งหลายก็ดีใจแล้วว่าแม่น
งวดก้อนก็ว่าขาดทุนจะบอกได้ไอ
เออ
เออ
เอองวดนี้ก็ได้โอ้ใจหนีกันก่อนด้วยจ้ะแต่ว่าเบา
เอาอะไรให้แม่นครับให้กอง
ฝากแฟนคลับ FC ด้วยแล้วกันนะครับ วันที่ 1 วันที่ 2 ก็หมอรำ
เอาไปยังไงไอ้
ใจเกินร้อยของบอยศิริชัยแล้วก็
แม่เอากล้องออกก็ได้เอาชุดลงไปบอส
วันที่ 5 นะครับวันที่ 5สำหรับ
เอาไอ้ผมขออนุญาตผมไปคุยหลายๆฝ่าย
ของพ่อเอ๊ะ พี่สอนน้องรำขำๆก็โอเค
นะครับ ขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องทั้งใจเกินร้อยพี่น้องทั้งพ่อเอของต้าวหยองแฟนคลับทุกๆบ้านทุกๆบอนและที่สำคัญ
อยู่นะครับก็จะตรงกับวันคล้ายวันเกิดของพ่อเอ๊ะด้วย วันที่ 5 กันยา
อันฝากมาเลยมาบ่ได้เฮ็ดให้กว่าฝากไอ้บอยบักหลายฝากไม่พ่อฝากให้หยองบักหลายแต่ว่า
ก็ฝากแฟนคลับ FC ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้
ความผิดพลาดของแม่นเองบ่ได้เรียกไว้
ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ